สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ ไอ้หนุ่มใหญ่อเมริกาครับนะ Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ทู โอ้เล่นสุดบูมครับนะ โอ้ท่ายืนนี่ ท่ายืนนี่อันตรายเหมือนกันครับนะ ว่าลึกครับนะ เล่นลึกก็ ดูท่ายืนเชียวนะ เล่นสุดบูมเลยครับนะ โอ้เมื่อกี้หนึ่งคิวนะ อ๋อจัดเต็มอุ้มแล้วงานนี้ รอดำถอยมาครับนะ อาจจะบังต้นไม้ ไม่อยากจะลงไปข้างล่างครับนะ แต่ว่ามัน หาที่ลงไม่ได้ มันลื่นก็มันลื่น โอ้ฝีมือนะ แกแต่งไปด้วยครับนะ แต่งไปในตัวเลย โอ้ <laughs> โดนต้นไม้ครับกิ่งไม้หน่อย สามสองศูนย์ ดี ทู กรองเล็กครับนะ กระบอกดำ บูมอาร์มก็เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ ราคา สี่ล้านกลางๆครับนะ แต่ว่าถ้าเป็น Next Gen นี่สี่ล้านเก้าครับนะ ศูนย์ดอกเบี้ยครับนะ ตัวยี่สิบสองตันนะบรรท้ายใหญ่ นะครับ แต่ถ้าเป็นสามสองศูนย์ จี ซี สามสองศูนย์ จี ซี ตัวใหม่จะใช้เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบความมันเร็วครับนะ สี่ล้านห้าครับสี่ล้านห้าแสนดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับนะ แต่ ดี ทู ไม่แน่ใจมีสต็อกไหม น่าจะอยู่ประมาณสี่ล้าน ห้าสี่ล้านหกนี่ครับนะ อ่ะ เห็นแต่ท้ายนิดๆครับ บังต้นไม้ โอ้ลอกคลองตรงนี้อยู่เป็นเดือนนะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆหน่อย เจ้าแคทเทอร์บิล่าก็รักษาแชมป์อยู่ครับนะ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลกครับนะ โอ้ ขี้ต้มหลายพี่น้อง แกไปเสะนะ ไปเสะ เสะฟันก่อน เพราะว่ารถดั้มยังไม่มาครับนะ เอ๊มีควันนิดๆนะ เกิดจากอะไรเอ่ย ก็ธรรมดาครับนะ รถใช้งาน เดี๋ยวดูช่วงล่างก่อน โอ้ขี้ขี้ดินเต็มเบิดเลยครับนะ แม่ปุงกี้แกยังเปรี้ยเลยครับนะ เออ แต่ว่า แกอัดจาระบีได้ดีครับนะ โอ้ดูใกล้ๆก็ใหญ่นะ ดูบึกบึนดีครับนะ อ่ะ แม่บังต้นไม้ใส่ดั้มครับนะ ไม่งั้นจะเห็นชัดเจนเลย ทำงานลำบากหน่อยครับนะ เพราะฝนตก โอ้อย่างนี้ต้องใช้บูม บูมยาวครับนะ มีกรองเล็กกรองใหญ่ โอ้เวลาน้ำหนักนี่ถ้าบวกคนขับบวกของเหลวไปด้วยนี่น่า จริงๆน้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตันกับเจ็ดร้อยกิโลครับนะ ก็ยังนิ่งดีครับนะ ขึ้นอยู่คนใช้งานจริงๆครับรถขุดนะ ไม่ว่าค่ายไหนดูแลรักษาดีๆครับนะ ขึ้นอยู่คนขับนะเป็นหลักเลยครับนะ ว่าจะใส่ใจใส่รายละเอียด ใส่ใจลงไปนี่เต็มร้อยครับนะ นี่แกถอดรองเท้าตลอดเลยนะ <laughs> รับโทรศัพท์ก่อน รถขุดปัจจุบันก็ดาวอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเก่าเนี่ย ฟรีดาวครับนะ อ่ะมีโหลดนิดๆนะรถนี่นะ อ่ะ แคทก็ไม่ใช่รถที่ฟืดฟาดหรือเร็วครับนะแต่ว่าเขา เซตระบบมาแบบพอดีพอดีไม่เร็วไม่ช้าครับนะ แล้วก็ เอวนี่จะทนครับนะ เอวใช้ หมื่นสองหมื่นชั่วโมง ยังแน่นอยู่เลยครับนะ อันรถที่ว่าเร็วนี่จะมีปัญหาต่อวงเดือนหรือว่าเอวนั่นเองครับนะ นะครับก็มีข้อดีข้อเสียทุกค่ายครับนะ ตัวนี้แบบอาศัยอุ้มหนักในบรรดารถขุดนี่ ระดับสองร้อยนี่แคทจะปุงกีใหญ่กว่าเพื่อนครับนะ ปุงกีจะออกแบบมาพิเศษนะครับ โดยวิจัยมาเรียบร้อยแล้วครับนะ ไม่มีการต้านดินแน่นอนครับนะ แล้วก็เป็นปุงกีที่แข็งนะครับแข็งที่สุดในบรรดารถขุดนะครับนะ ไม่เชื่อก็ลองเอามากระแทกกันดูได้ครับนะ หรือว่าอายุการใช้งานครับนะ ทนครับทน จะมีใบเซอร์อยู่เลยครับนะ นะครับตรงบุ้งกีเลย นะครับ เหล็กนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับนะ เหล็กแข็งชนิดพิเศษเลยแหละครับนะ บูมาเหมือนกันครับนะ อ้าว แกแต่ง slope แล้วนะ อาจจะทำงานไม่ค่อยเต็มที่เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านครับนะ คลองผ่านหมู่บ้าน ชั่วโมงการบินน่าจะแปดเก้าพันครับนะ ส่วนการดูแลรักษาหรือว่าก็ไม่มีอะไรครับนะ เหมือนรถทั่วไปแต่ว่าอาจจะระบีหน่อยครับนะ กรณีดินอ่อนๆก็ ไม่เป็นไรครับนะเสียงไม่ดังถ้าดังก็อัดหน่อย ชุดแพยังแห้งอยู่ครับนะ เดี๋ยวจะตามดูคันนี้เรื่อยๆ พอถึงหมื่นชั่วโมง สองหมื่นชั่วโมงจะเป็นยังไง เอ๊ะท่อหายใจนี่ควันออกนะ ว่าเครื่องจะหลวมครับนะ โอ้รถขุดนี่เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จนี่ผ่อนเสร็จใหม่ๆนี่นะ ตกเกือบตกเกือบห้าล้านนะครับนะ โอ้โห แล้วก็ เอามาทำงานเนาะ เอามาทำงานชั่วโมงชั่วโมงละสองพันพันเจ็ดพันแปด นะครับทำงานวันละหมื่นวันละ ถ้าเช่าอยู่มันแสนแสนสองเต็มที่ครับนะ ปีหนึ่งรถขุดทำงานได้เยอะไหม โอ้ก็เป็นล้านแล้วนะ มันจุดคุ้มทุนเนาะ จุดคุ้มทุนประมาณ อ่ะจอดครับนะ จริงก็ใช้ได้ประมาณสิบปีเนาะสิบปีก็สิบล้านแล้วครับนะ สิบปีก็ยังใช้ได้อีกครับนะ งั้นก็ พี่น้องดูว่าสวิงวันหนึ่งเท่าไหร่ครับนะ ใช้ เครื่องแต่ละวันนะ จนสิบปีแล้ว เราไปซื้อรถเก่ามาเนี่ยโอ้อันตรายนะรถขุดนี่ครับนะ นะครับเพราะว่ามันซ่อมยาก นะครับ ถูกสิบปีนี่ถือว่า อายุใช้งานก็เยอะครับนะ อาจจะทำให้ ค่าเสื่อมราคาค่าเสื่อมราคาหรือว่าอื่นๆครับซีลอะไรต่างๆก็หมดอายุครับนะ นั้นเวลาท่านซื้อรถมือสามมือสี่มือแปดมือสิบไปนะครับ ราคาถูกก็อาจจะอันตรายครับนะ บางคนก็ ซื้อไปซ่อมครับนะไม่ได้ซื้อไปใช้ บางคนก็ซื้อไปใช้ครับนะไม่ได้ซื้อไปซ่อม ก็ วิดีโอชุดนี้สิบสองนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับนะ จบด้วย Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ทู ครับนะ งานขุดคลองครับนะเอาดินออกไป เพราะว่าไม่มีที่จะใส่ดินตัวนี้ครับนะ เดี๋ยวดูการทำงานได้ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์นะครับ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ